นี่วันนี้มางานอะไรเนี่ย ม่วนมันเฟสฟันเฟสม่วนมันฟันเฟส เฮ้ยทำมีกระต่ายด้วยไปดูดิ มีแมวด้วยเนี่ย นั่นกระต่าย เห็นไหม นี่ทำให้ดูดิ นี่เราขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้ว โอ้ ดูดิดูดิโอ้ย หันไปดูข้างล่างดินู่น โอ้โห อุ้ยเราขึ้นมาสูงเลย สูงไหม กลัวเปล่า กลัวเหรอจับพ่อไว้ดีๆ เออมันช้าๆมันไม่ได้น่ากลัวลงเห็นไหม ดูอันนั้นก็มีอีกตัวหนึ่งชิงช้าสวรรค์โน่นก็มีอีกตัวหนึ่ง นี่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 ดูดู โอ้ยดูน้ำพุสวยไหม น้ำพุสวยเนาะ สวย นี่เรามากันที่ห้าง CentralFestival เชียงใหม่นะครับ วันนี้มันมีงานอะไรนะ ม่วนมัน ฟันเฟส มีของเล่นของเด็กเยอะแยะไปหมดเลย นี่โอ้โหมีแต่ของเล่นเด็กๆน้องทำอยากเล่นทั้งนั้น
สาวๆว่าไงครับสาวๆมาเร็ว
กลัวไหมครับ น้องทำกลัวไหมลูกไม่กลัวโอ้เก่งจังเลย ลองไหม เนี่ยเห็นไหมเขาตักปลากัน เอาไหนครับเอาปลาเหรออาหยิบมา นี่เท่าไหร่50 บาท นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อจะสอนวันนี้เราจะมาระบายสีกันครั้งแรกของน้องทำเลยนะเนี่ยระบายสีน้ำ ดูซิว่ารูปร่างหน้าตา หลังจากระบายแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมลุย เราต้องหยิบตรงนี้ขึ้นมา หยิบขึ้นมาอย่างนี้ หยิบขึ้นมา เดี๋ยวจุ่มน้ำก่อน จุ่มน้ำก่อนดูนะดูพ่อทำก่อนนะดูพ่อทำก่อนนี่ปล่อยก่อน นี่นะจุ่มสีแดงลงไป แล้วก็เอาระบายที่ตรงนี้มัน เห็นไหมระบายอย่างนี้ นี่อย่าให้มันล้นออกมา นี่เห็นไหม นี่ เอาอีกจุ่มอีก แล้วก็ระบาย ไอ้ดูพ่อทำก่อนอันหนึ่งพ่อจะทำอันหนึ่งก่อน ถ้าขอบเดี๋ยวพ่อทำให้ก็ได้ พอเสร็จแล้วเราอยากจะเปลี่ยนสีใช่ไหมเราก็จุ่มจุ่มจุ่ม จุ่มจุ่ม
ไม่เอาละ
ไม่เอาต่อไปตาน้องละ สีขาวจะระบายตรงไหนเอาผสมกันเหรอ
มันจะเป็นสีส้ม
อ่ะ เอาผสมกันก็ได้อ่ะลองผสมเทระบายตรงนี้
ตรงนี้
โอ้โหเลอะเลยไม่เป็นไร ระบาย ระบายให้เต็มเต็ม แล้วตรงขอบเดี๋ยวพ่อจะระบายให้อ่ะ ผสมกันทำไมอ่ะ ดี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  เก่งลูกเก่ง ค่อยๆระบายอย่าให้มันล้นออกมาดิอย่าให้มันล้นออกมานี่ดูพ่อนี่ พ่อจะจับมือก่อน เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยค่อยๆระบายนี่ ดูตรงนี้ลูกดูตรงนี้ นี่เห็นไหม พอ อย่างนั้นแหละลูกเอาล้างน้ำก่อนเอาจุ่มน้ำก่อน จุ่มน้ำเสร็จเอาเช็ดผ้าแป๊บหนึ่งเช็ดผ้านิดนึงเอาจุ่มน้ำอีกรอบหนึ่ง จุ่มน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็เช็ดผ้าอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ลองเอาสีฟ้าบ้างดิ เอาสีฟ้าจิ้มสีฟ้าบ้างนี่
สีแดง
สีฟ้าระบายตรงเนี้ยได้ไหม
สีแดงกว่าผสมกับสีเหลืองไปสีเหลือง
โอเคจิ้มนิดเดียวพอแล้วก็ปาดปาดอย่าให้สีมันหกพอแล้วก็ไประบายเลย
สีเหลือง
เอ้ยอย่าผสมกันดิ นั่น เลอะเลย ไม่เป็นไร ผสมกัน ลองดูดิเอาสีอะไรผสมกัน อยากเอาสีอะไรผสม สีแดงผสมกับสีชมพูแล้วไปทาตรงไหน ตรงนี้เลยเหรอ ดีๆนะอย่าให้มันเลอะออกไปนะเนี่ยอย่าให้มันโดนสีดำมากให้มันโดนชิดๆสีดำก็พอนั่นแหละลูก อย่างนั้นอย่า นี่เดี๋ยวพ่อจะลากเส้นตรงขอบให้ก่อน พ่อจะลากตรงขอบให้น้องทำก่อน นี่เห็นไหม ลากนี่อันนี้
เอาไปคืนให้เขาเหรอ
เอาใหม่ สีแดงผสมกับสีชมพูใช่ไหม แล้วก็ถู เดี๋ยวพ่อจะลากขอบให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวน้องทำจะไล่ระบายง่ายๆ ทีนี้น้องทำระบายตรงสีขาวๆได้เลย ค่อยๆสิลูก โอ้โห นี่ ล้างสี ล้างสี โอ้ดิ ละเลงผสมอะไรอีก สีฟ้าผสมกับสี เขียวเหรอ เอาไประบายตรงไหน อย่างเงี้ยก็ได้
ป๊าสอนระบายสีเลย
ครับ เอาเลยลูก ระบายเลย อะ จับมือน้อง
เว้นตรงนี้ไว้ให้ป๊าป๊าหน่อยนะ
เอา
พ่อ
อะไรลูก
ดูสีดิ สีสวยไหม
ขอบยังไม่หมดนะตรงขอบยังไม่หมดนะ
สวย
ห้ามเลยนะห้ามเลยนะห้าม
ค่อยๆค่อยๆ อ่ะ
ห้ามเลยนะห้ามเลยนะ ตั้งใจระบายให้สวยๆเลย เดี๋ยวไปเอามาให้เลย
เออ เก่งมาก
ตรงเส้นเลยเนี่ยไม่เลยเลยเนี่ย
ไม่ยอม จะให้จับมืออย่างเดียวเลย อ่ะ ระบายเอง อันที่หัวนี่หัวปลาระบายเองนะ เอาสีฟ้าหัวปลาสีฟ้าดิ สวย สีฟ้าสวย
ค่อยใจเย็นๆก่อนเราจะจิ้มเนี่ยเราต้องคิดก่อน
อ่ะ ระบายหัวปลาเลย
ขอบตรงนี้ ค่อยๆนะ
อ่ะ อย่างนี้ พลิกอย่างนี้ อ่ะ ระบายตรงหัวปลานี่
ก่อนนะค่อยๆลง
เนี่ย
แล้วก็วาง
ระบายตรงไหน นี่เหรอ
ค่อยๆ
อ่ะหมุน
สีหมดแล้วสีหมดแล้วจุ่ม
จะได้ระบายง่ายๆ อ่ะ
โอเคแล้วก็ต่อขอบ
ไปดูดิ พ่อจะไม่จับมือนะเนี่ย
ดำๆ
พอ
โอเค
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ ก็ เออ พอแล้วลูก จุ่มสีใหม่ จุ่มสีใหม่ สีมันจางแล้ว ตะกี้สีอะไรอ่ะ ปาดสีก่อน ปาดสีก่อน สีมันเยอะเกินไป เออ
ระบายขอบแล้ว
อ่ะ นี่ ดูนะ นี่ นี่ โอ้สวย สีสุดท้ายสีสุดท้ายหัวปลาหัวปลาต้องสีฟ้าลูก
ไม่อยากเอาสีฟ้า
แล้วน้องเอาสีอะไรเอาสีเดียวหัวปลามันต้องสีเดียวดี อะ สีอะไร
มาให้เต็มถ้วยเลย ระบายให้ค่อยๆระบายสีขาวๆให้มัน่เต็มนะโอเคไหม
นี เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วลูกเริ่มเก่งแล้ว อย่าให้มันออกมาข้างนอกสิครับลูก เออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ ระบายให้เต็ม ไปจุ่มสีก่อนสีมันแห้งแล้วอะสีมันน้อยแล้วอะ
แต่ว่าวันไหนเห็นไปออกกำลังกายด้วย เก่งจังเลย
ระบายตรงสีขาวให้หมดนะตัวปลานะข้างนอกไม่ต้องระบายนะ เอออย่างนั้นแหละลูกพอแล้วลูก
อะไรนะคะ สวยมากเลย
อ่า สวยไหมเนี่ย สวยไหม พอใจยัง
เข้าใจแล้ว
ฮะ พอใจแล้ว โอ้เสร็จแล้วนี่คือปลาของน้องทำ ชอบไหม ครั้งแรกเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับน้องทำเคยทำครั้งแรกใช่ไหม โอเค
เอาไปเอาไปเอาไปห้ามเลยนะห้ามเลยนะระบายดีๆนะใจเย็นๆโอเคไหม
เป็นไงบ้างยกขึ้นมา หันมา
โอเคไหม
สวยไหมเพื่อนๆดูดูดูสวยไหม